27 สิงหาคม วันธรรมชัย วันแห่งการประกาศชัยชนะ วันที่ได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ ย้อนไปเมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2512 ณ อุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญ ปรากฏยอดกัลยาณมิตรท่านหนึ่ง ได้ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยวแน่วแน่ บวชอุทิศชีวิตให้แก่พระพุทธศาสนา ด้วยมโนปณิธานอันสูงส่ง ท่านมุ่งมั่นสั่งสมบุญบารมีอย่างเอาชีวิตเป็นเดิมพัน เพื่อให้ได้มาซึ่งมหากุศลอันเนื่องด้วยกายมหาบุรุษ ซึ่งเป็นที่สุดแห่งคุณสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ มุ่งสู่เป้าหมาย คือที่สุดแห่งธรรม วันวันนั้น คือวันอุปสมบทของหลวงพ่อธัมมชโย พระผู้เป็นดั่งตะวันธรรม นำความสว่างไสวแก่หมู่ชน หลวงพ่อธัมมชโย มีนามเดิมว่า ไชยบูลย์ สุทธิผล ถือกำเนิดเมื่อวันเสาร์ที่ 22 เมษายน 2487 ตรงกับวันขึ้น 1 ค่ำ เดือน 6 ปีวอก เวลา 18 นาฬิกา ณ บ้านริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ตำบลบ้านแป้ง อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรี ท่านเป็นบุตรของนายช่างใหญ่ กรมโรงงานอุตสาหกรรม นามว่า จรรยง สุทธิผล กับคุณแม่จุรี สุทธิผล ในวันที่ท่านเกิด ญาติพี่น้องที่เคยโกรธเคืองกัน ไม่ไปมาหาสู่กันเป็นเวลานาน ได้หันหน้ามาคืนดีกัน ด้วยมีความชื่นชมยินดีในวันเกิดของหลานชายคนแรก การเกิดของท่านจึงเป็นดั่งศุภนิมิตแห่งความสมัครสมานสามัคคี ประดุจน้ำฝนตกลงบนผืนดินเหนียวที่แตกระแหง แล้วประสานรอยร้าวของเนื้อดินนั้นให้เรียบสนิทเป็นผืนแผ่นดินเดียว เนื่องจากคุณพ่อมีอาชีพรับราชการ ซึ่งต้องเดินทางไปปฏิบัติราชการในต่างจังหวัดบ่อยครั้ง ชีวิตวัยเยาว์ของท่านจึงได้รับการดูแลทั้งจากมารดาและญาติพี่น้อง รวมถึงต้องย้ายที่อยู่เสมอๆ ต่อมาคุณพ่อได้คำนึงถึงอนาคตด้านการศึกษา จึงได้ฝากบุตรชายไว้กับครูอาจารย์ในโรงเรียนประจำชื่อโรงเรียนตลพักศึกษา แถวเสาชิงช้า ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ในปี 2493 คุณพ่อได้รับคำสั่งให้ย้ายไปรับราชการที่จังหวัดเพชรบุรี ท่านจึงจำเป็นต้องลาจากเจ้าของโรงเรียนผู้มีพระคุณ เพราะคุณพ่อได้มารับไปอยู่ด้วย ได้เข้าโรงเรียนอรุณประดิษฐ์ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 อยู่กับคุณพ่อได้ปีเศษ ก็ย้ายไปอยู่ที่โรงเรียนสารสิทธิ์พิทยาลัย ในอำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียง โดยคุณพ่อพาไปฝากไว้กับคุณครูสมานแสงอรุณ ซึ่งเป็นครูที่ใจดี มีจิตใจโอบอ้อมอารี ท่านอยู่โรงเรียนแห่งนี้จนจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ขณะที่มีอายุได้ 13 ขวบ ท่านสามารถสอบแข่งขันเข้าเรียนในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ของโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย กรุงเทพมหานคร ได้เป็นผลสำเร็จ โดยสอบติด1ใน 150 คน จากผู้สมัครกว่า 500 คน วิถีชีวิตที่ต้องดูแลตัวเองตามลำพัง ต้องรู้จักประหยัด อดออม เช่นนี้จึงหล่อหลอมให้ท่านมีความเข้มแข็งอดทน มีความเชื่อมั่น รับผิดชอบตนเองสูง แตกต่างจากเด็กชายที่เติบโตจากครอบครัวที่พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกสบายทั่วไป เนื่องจากท่านเป็นคนรักการอ่าน แต่ไม่มีเงินที่จะซื้อหนังสือเก็บไว้เป็นของตนเอง ท่านจึงหาเวลาว่างไปร้านหนังสือ แล้วอ่านหนังสือเล่มที่ชอบ จนกระทั่งถูกเจ้าของไล่ ท่านจึงต้องย้ายไปอ่านเล่มเดิมที่ร้านใหม่ ทำอย่างนี้เรื่อยๆ จากร้านแรกจนกระทั่งร้านสุดท้าย ก็อ่านหนังสือจบพอดี แล้ววันหนึ่งท่านได้พบหนังสือชื่อ ธรรมกาย ซึ่งเขียนตามแนวเทศนาของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ มีข้อความว่า ถ้าจะเดินให้ถูกต้องร่องรอยของพระศาสนา ต้องปฏิบัติให้ได้ทั้งรู้ทั้งเห็น ตอนท้ายมีเรื่องคำยืนยันว่า วัดปากน้ำนี้เรียนได้ทั้งรู้ทั้งเห็น ข้อความดังกล่าวยิ่งทำให้ท่านเกิดความปิติยินดี ราวกับว่าเดินมาถูกทางแล้ว เมื่อท่านได้อ่านหนังสือวิปัสสนาบันเทิงสาร กล่าวถึงความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติธรรมวิชาธรรมกายของคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ แม่ชีผู้เป็นศิษย์ของพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ ก็ยิ่งทำให้ท่านมีความปรารถนาอย่างแรงกล้า ที่จะไปศึกษาธรรมปฏิบัติที่วัดปากน้ำ แล้วความคิดหนึ่งก็พลันบังเกิดขึ้นว่า วัดปากน้ำอยู่ณแห่งหนใด จนกระทั่งในปี 2506 ขณะที่มีอายุได้ 19 ปี อยู่ในช่วงเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย ท่านก็ตัดสินใจไปวัดปากน้ำภาษีเจริญ เพื่อตามหาคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ มุ่งหวังว่าหากพบท่านจะขอศึกษาวิชาธรรมกายให้จงได้ เมื่อไปถึงวัดก็เที่ยวถามใครว่ารู้จักคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ไหม คำตอบคือไม่มีใครรู้จักแม้แต่คนเดียว มีแต่บอกว่าไม่มีคุณแม่อาจารย์ลูกจันทร์ มีแต่ครูจันทร์ ทำให้ท่านเข้าใจไปว่าเป็นคนละคนกัน เมื่อตามหาไม่พบจึงหันกลับไปทุ่มเทให้กับการเตรียมตัวสอบ จนกระทั่งสามารถเข้าสอบมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้ในที่สุด ในปี 2506 เมื่อท่านมีอายุได้ 19 ปี ท่านได้เตรียมตัวเพื่อที่จะสอบเข้ามหาวิทยาลัย ก่อนหน้านั้นท่านได้ไปวัดปากน้ำเพื่อเสาะหาคุณแม่ลูกจันทร์ ซึ่งเป็นอาจารย์สอนสมาธิที่ได้กล่าวไว้ในนิตยสาร เมื่อได้ไปถึงวัดปากน้ำท่านก็ไม่พบ มีแต่คนบอกว่ามีแต่อาจารย์จันทร์ ซึ่งท่านคิดว่าคงเป็นคนละคน จึงทำให้ไม่ได้พบอาจารย์ดังที่ตั้งใจไว้ แล้วท่านได้กลับไปจนสามารถสอบเข้ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้สำเร็จ ในปีการศึกษาแรก ท่านจึงเดินทางมาวัดปากน้ำอีกครั้ง ในครั้งนี้ท่านได้ไปศึกษาสมาธิกับพระอาจารย์องค์อื่นก่อน ได้มารู้ในภายหลังว่า คุณแม่จันกับอาจารย์จันนั้นเป็นบุคคลเดียวกัน ในที่สุดท่านจึงพบกับอาจารย์ที่ทำให้ความฝันของท่านเป็นจริง ท่านรักเคารพอาจารย์ของท่านมาก มักจะเรียกอาจารย์ว่าคุณยาย ซึ่งทำให้มีความสนิทสนมเหมือนญาติผู้ใหญ่มากกว่าอาจารย์กับศิษย์ วันที่ 27 สิงหาคม 2512 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือน 9 เป็นวันมหามงคลยิ่ง เพราะเป็นวันที่ท่านได้ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ เป็นพระภิกษุสงฆ์สมดังความปรารถนา ที่พระอุโบสถวัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยมีพระเทพวรเวที สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นพระอุปัชฌาย์ ได้รับฉายาว่า ธัมมชโย แปลว่า ผู้ชนะโดยธรรม หลังจากบวชแล้ว ท่านได้กล่าวถึงอุดมการณ์ในการออกบวชไว้ตอนหนึ่งว่า การบวชเป็นพระไม่ใช่ของง่าย หาใช่ครองผ้ากาสาวพัสตร์แล้วจะเป็นพระได้ จะต้องปฏิบัติกิจวัตรของสงฆ์ ซึ่งมีศีล 227 ข้อ ให้ถูกต้องตามพระธรรมวินัย การบวชนั้นถ้าจะให้ได้บุญกุศล ควรจะเป็นที่พึ่งของพระศาสนาได้ด้วย ไม่ใช่บวชมาเพื่อพึ่งพระศาสนาอย่างเดียว อุดมการณ์อันมั่นคงเช่นนี้ มิใช่สิ่งที่เกิดขึ้นได้โดยง่าย หากจะเกิดขึ้นได้ต้องอาศัยการศึกษาและปฏิบัติ จนรู้ซึ้งถึงคุณค่าของพุทธธรรมด้วยตนเองอย่างถ่องแท้เท่านั้น ดังที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่า อำนาจพุทธธรรมนั้นยิ่งใหญ่ลึกซึ้ง จนทำให้เกิดความตั้งใจอันมั่นคงว่า จะสละชีวิตนี้แก่พระพุทธศาสนา ครองผ้ากาสาวพัสตร์ไปตราบสิ้นอายุ